สวัสดีแฟนวอลเลย์บอลทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงทีมสุดปังนะครับวันนี้ก็ขอเสนอทีม Kurobe นะครับต้องบอกเลยนะครับเหตุผลที่อยากจะพูดถึงทีมนี้ก็ด้วยเหตุผลที่สามารถเอาชนะได้ต่อเนื่องนะครับเป็นทีมที่ตอนนี้เข้าขากันสุดๆและก็คนสวยเล่นอารมณ์ดีแบบนี้เราต้องพูดถึงนะครับย้อนไปการแข่งขันในสองวันนี้นะครับก็ถือว่า Kurobe ทำได้อย่างยอดเยี่ยมสามารถเอาชนะได้ถึงสองเกมเลยเอาชนะโตโยต้านะครับเป็นทีมต้นสังกัดของเตยหัตถยาบำรุงสุขและที่สำคัญนะครับการเล่นของบีมพิชยาและก็ผู้เล่นของ Kurobe ทำได้อย่างยอดเยี่ยมจริงๆสำหรับการแข่งขันที่เกิดขึ้นนี้นะครับก็ต้องชมเชยแล้วก็ต้องบอกเลยว่า Kurobe ทำได้ยอดเยี่ยมมากๆนะครับรวมไปถึงก่อนหน้านี้นะครับในสัปดาห์ที่ผ่านมา Kurobe ก็ยังสามารถเอาชนะทีมรองจ่าฝูงอย่างโทเลนะครับซึ่งถือว่าโทเลก็เป็นทีมที่เหนียวแน่นทีมหนึ่งแต่ทาง Kurobe ก็สามารถที่จะเอาชนะไปได้เหตุผลหลักๆก็มาจากสองผู้เล่นที่ตอนนี้ถือว่าเล่นได้แบบโหไม่ต้องห่วงเลยนะครับเวลาที่ขึ้นตบนี้ถือว่าค่อนข้างแม่นยำแล้วก็ได้แต้มเลยเพราะว่าเป็นการเล่นที่เราเห็นมาตั้งแต่ต้นฤดูกาลอยู่แล้วนะครับแต่พอช่วงหลังๆนี้มาบวกกับผู้เล่นอีกคนหนึ่งที่ถือว่าฟอร์มเข้าขาแล้วสามารถเล่นลงตัวกับทีมแล้วนั่นก็คือทูบ้านะครับทูบ้าก็ถือว่าเป็นผู้เล่นตุรกีที่มาเสริมทัพในฤดูกาลนี้ช่วงแรกๆก็อาจจะยังไม่ได้โดดเด่นมากเราจะเห็นบทบาทของน้องบีมซะส่วนใหญ่นะครับในการจบสกอร์แต่ในนัดที่ผ่านมานะครับไม่ว่าจะเป็นเกมที่แข่งกับโทเลรวมถึงการแข่งกับโตโยต้าเราก็จะเห็นเลยว่าทูบ้าเป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่มาช่วยทีมแล้วก็สามารถที่จะทำแต้มให้กับทาง Kurobe ทำให้การแข่งขันดูสนุกมากขึ้นนะครับรอยยิ้มของสาวๆในสนามเราก็จะเห็นมากขึ้นดังนั้นนะครับผู้เล่นที่ถือว่า Kurobe ได้มาในฤดูกาลนี้ก็ค่อนข้างจะลงตัวเลยทีเดียวแต่ก็มีข่าวว่าทางทูบ้าก็อาจจะไปต่อสัญญากับทางลีกตุรกีนะครับในฤดูกาลต่อไปส่วนน้องบีมของเราก็ต้องรอลุ้นนะครับว่าในฤดูกาลต่อไปนี้จะมีโอกาสที่จะไปเล่นให้กับลีกอื่นโดยเฉพาะลีกยุโรปหรือไม่แต่ดูแล้วนะครับถือว่าเป็นผู้เล่นที่ช่วยทีมของ Kurobe นี้ได้อย่างยอดเยี่ยมแล้วก็ลงตัวเลยทีเดียวนะครับเมื่อเข้าสู่ปีที่สองนี้หากยังต่อกับทาง Kurobe ก็ต้องรอลุ้นนะครับว่าผู้เล่นต่างชาติอีกคนหนึ่งที่จะมาเสริมทัพจะเป็นใครแต่เหตุผลหลักๆนะครับที่ตอนนี้ทาง Kurobe ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนั่นก็คือการที่ผู้เล่นต่างชาติทั้งสองคนนี้นะครับเล่นได้ลงตัวแล้วก็เข้าขากับทีมมากๆทำให้การเล่นของบีมพิชยาก็เล่นได้ง่ายขึ้นรวมถึงการเก็บสกอร์หรือว่าปิดสกอร์ก็ดูง่ายเลยทีเดียวทำให้ ทางโตโยต้าเองนะครับก็ไม่สามารถที่จะเอาชนะไปได้ในเกมสองวันนี้นะครับก็ต้องขอชื่นชมนี่คือพลังและก็ความสุขที่เราได้เห็นจากทีม Kurobe นะครับก็ฝากแฟนวอลเลย์บอลที่ติดตามนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทีมนี้ที่ชื่นชมอยู่ก็ฝากติดตามและเป็นกำลังใจให้กันต่อไปนะครับเกมที่เราเห็นนะครับอีกอย่างหนึ่งไม่ชื่นชมไม่ได้นั่นก็คือผู้เล่นลิเบโรนะครับผู้เล่นลิเบโรของทาง Kurobe วันนี้ทำได้ยอดเยี่ยมมากนะครับสามารถเก็บแต้มขุดแต้มที่ทางโตโยต้าคิดว่าน่าจะได้แต้มแล้วกลับมาเล่นได้จนเจ้าตัวหรือว่าทีมสามารถได้แต้มจากจุดนั้นไปได้ต้องขอชื่นชมเลยทีเดียวสำหรับคลิปนี้นะครับใครมีความคิดเห็นอย่างไรใครอยากคอมเมนต์อย่างไรก็สามารถที่จะคอมเมนต์ให้กับนักกีฬาเป็นกำลังใจให้กับกีฬาได้นะครับสวัสดีครับ